เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย แสงมันหย่อนบ่นะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นแน่นะครับผม แสงหย่อนหย่อนหรือเปล่า มาพบพ่อนากันอีกครับกับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของช่างช่องหนึ่งนะครับผมเนาะตัวเลขของทางช่องเฮา ถ้าผู้ใดมักอะ จัดไปครับ เป็นจังไดกันบ้างครับ กับตัวเลขแนวทาง หมู่ว่านนี่ ก็โอเคเนาะครับ โอเคที่ว่ามัน เขาตัวเน้นให้เฮานี่แหละตัวเน้นตัวแดง ถ้าเฮาเลือกซื้อเฉพาะตัวเน้นนี่4 ตัว อาทิตย์หนึ่งเข้าครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้งนี่ก็โอเคอยู่บ่ครับ สมมุติว่าเฮาเลือกตัวน้อยๆก็เป็นเพียงแนวทางอีกทางหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ถ้าแม่นซื้อหน่อยมันบ่ออก หรือว่าก็มีค่าเท่ากัน หรือว่าเฮาซื้อ หลายๆตัวถ้าออกเฮาก็ยังพอได้ อันนี้ก็ให้คิดให้คำนวณเบิ่งนะครับให้คำนวณเบิ่งเนาะ ว่าเอาแบบใดดีครับ แต่ถ้ามีซื้อตัวน้อยตัว แต่ว่าซื้อหลายๆซื้อหลายบาทมันก็คุ้ม แต่ถ้าว่า บ่เข้าเลย ก็บ่คุ้มเนาะ มื้อนี้วันจันทร์มีทั้งหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้น ลาวก็มีเด้อครับวันจันทร์มื้อนี้ มื้อวานนี้ครับมาเบิ่งตัวเลขทางช่องเฮามื้อวานนี้เฮาให้เด่น3 กับ 5เนาะ เด่น3 กับ 5มา ผลพิเศษก็คือ708 0มาอีกแล้วเนาะ708ล่างออก28ส่วนฮานอยพิเศษนี่เฮาหลุดไปได้แล้วครับ ส่วนฮานอยปกติออก553เข้าตัวแดงเลย53ตัวแดงตัวเน้นของเฮา ส่วนข้างล่างออก89ครับ89บ่มีครับ ส่วนฮานอย VIP ออก802ล่างออก75 57นี่เฮาบ่ได้เจาะเอาไว้เนาะตัวเจาะเฮาบ่มีครับ ผู้ใดบ่ทันผู้ใดซื้อบ่ได้แน่ครับ VIP นี่ น่าจะหลายคนอยู่เนาะถ้าผู้ใดซื้อทางเว็บอะ หลายคนอยู่มั้งครับว่า ส่วนมากเขาจะยกเลิก VIP กันแล้วเนาะบางเว็บ ก็ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปก็คงบ่ได้ไป VIP อะครับ ก็คงจะได้เล่นแค่2น้อย มื้อนี้ มีหวยลาวนำถ้าหวยฮานอยเข้าแล้ว ก็บ่ต้องไปต่อลาวนะครับเนาะ ฮานอยเข้าแล้วก็บ่ต้องไปต่อลาวดอก เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อนเนาะเอาถูกแล้ว เข้าแล้วก็เอาไว้ก่อนครับ มา ยี่กี บวกล่าหุ้น ยี่กีบวกล่าหุ้นประจำงวดวันที่7ธันวาคม ล่าหุ้น ถ้าบ่เข้าก็ตามนะครับมื้อนี้เนาะถ้าบ่เข้าก็ตามพอเข้าแล้วก็หยุด ยี่กีก็คือกัน2มื้อนี้ให้ตัวเด่นเฮา2กับ7ยี่กีบวกล่าหุ้น2กับ7เด้อครับ2กับ7วิ่งลูดจัดไปครับ ถ้ายี่กีกะ เข้าแล้วก็ จับลูด2โตเข้าแล้วก็หยุดครับมือละ100มือละ20 บาทมือละ100ก็ พอได้อยู่มั้งครับเนาะถ้าเข้าแล้วก็หยุด วิ่งลูดจับ2โตลูดไปครับแล้วบ่เข้าก็ตามตามตามครับ อันนี้มันคือจะตกเลยครับ ขอขยับหน่อยเด้อครับมันเหมือนกับว่ามันอ่อน ครับมันจะตกหรือเปล่า เอาแบบนี้แหละครับเนาะ อาบน้ำมาครับ กินข้าวกินปลากันแล้วยังครับณเวลานี้ก็3 โมง 4 โมงแล้วเนาะ กว่าจะได้มาลงให้ หรือว่าจะเปลี่ยนไปลงกลางคืนดีครับมันจะได้ตอนเช้าบางทีเฮาเฮ็ดหยังหลายมันก็บ่มีเวลามาลงเดี๋ยวก็ลองคิดใหม่ก่อนเด้อครับว่า มาอัดกลางคืนอัดกลางคืนก็บ่เห็นนะครับบ่เห็นธรรมชาติเนาะมันก็มืด ถ้าแม่นอัดกลางคืน มา ฮานอย ลาวบวกฮานอยประจำงวดวันที่7ธันวาคม มื้อนี้คำนวณได้2ตัวเด่นเฮา2กับ0 0มาอีกแล้วครับ0มาอีกแล้วขอนี่ละ มันจะมาให้บ่มื้อนี้มันมาติด2งวด3งวดแล้ว0เฮาเนี่ย0เนี่ย แต่มื้อนี้มันคำนวณได้0อีก ตัวเด่นเฮา2กับ0เด้อครับ วันที่7นี่ลาวบวกฮานอยไปเลย มาตัวเน้น ตัวแดง20 23 20 23ครับตัวแดงตัวเน้น2จับคู่มากก็จะมี26 27ตัวกันครับ74 76 7จะมาดูด้วยครับความรู้สึกนะ73ก็สวยแต่ว่าตัวเลขมันเบิดแล้วครับ มา ทวนอีกสักครั้งหนึ่งครับ7 2 0 2 3 2 6 2 7 7 4 7 6เป็นเพียงแนวทางนะครับผมถ้าผู้ใดมักก็จัดไปครับ ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปเป็นใดก็อากาศหนาวกันบ่ครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม อากาศหนาวทั้งใดก็หนาวเนาะช่วงนี้เนาะแห้งอยู่บ้านนอกแห้งหนาว ขอบคุณที่คอมเมนต์มาขอบคุณที่คอมเมนต์มาฝากนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอให้มีความสุขหลายๆมาต่อกันเลยครับกับ อีกตัวหนึ่งคือ0 0จับคู่มากก็จะมี03 06 09ตัวกันครับ13กับ56 03 06 09 13 56นี่ละครับผมกับ ตัวเลขทั้งช่องเฮาคำนวณได้แบบนี้ครับ ลองเทียบกับอาจารย์ดังๆก็ได้เพราะว่าเฮากะเนาะ ต้องเบิ่งว่า แนวทางมันไปทางใดนะครับเลขเด่นมื้อนี้ วันจันทร์เด่นเลขหยังนะครับจับคู่กันไปนะครับผม บางที่ตัวเน้นเฮานี่4ตัวนี่ ถ้าแม่นไปจับ วิ่นกันแค่4ตัวบางมือมันก็เข้าเนาะครับลงตัวเลขก็บ่หลายพร้อมเนาะ เลขวินตัวแดง สังเกตเบิ่งหลายรอบแล้วครับ มาต่อกันเลยครับกับจับ3ตัวครับ3ตัวก็จะมี220 720 723อีกตัวหนึ่งคือ623นี่แหละครับผม แนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่ง ตัวเลขก็ต้องมีเขามีรุดนะครับ ถ้าเลขรุดก็ต้องขอโทษขออภัยกันไว้นะโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเนาะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ มาเบิ่งธรรมชาตินะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆมื้อเช้านี่ก็ใส่บาตรแล้วล่ะครับผมมีพระมาบิณฑบาตมื้ออื่นก็วันพระก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานนะครับผมผู้ใดถูกหมานๆก็ ไปทำบุญทำทานครับ อันนี้เฮาพามาเบิ่ง ข้างหลังครับที่อัดคลิปเมื่อกี้นี่ อันนี้ฟักยอดฟักทองที่เฮา เอาไปต้มลวกจิ้มน้ำพริกเด้อเมื่อกี้นี่ครับข้างๆบ้านนี่ครับฟักทอง ได้เบิดนะครับ อันนี้ต้นบักพริกเข้ากะ เบิ่งให้เบิ่งถ่ายเบิ่งธรรมชาติข้างๆครับ นี่บักนาวครับ พูนบักนาวกับต้นใหญ่ครับ อันนี้บักนาวเขาเด้อครับผมเขาก็มีการเก็บเกี่ยวอยู่ดอกครับแต่ว่าช่วงนี้บ่มี หน่วยปานใดครับ พูน บักลิ้นฟ้าดกเอาบ่ถึงหรอกครับหน่วยมัน มาเบิ่งอันธรรมชาติข้างๆข้างหลังที่นั่งถ่ายอยู่เมื่อกี้นี่ครับ อันนี้ยอดเขาก็ได้เก็บไปแล้วครับ ยอดฟักทอง โอ้ซันนี่เด้อครับผม ได้มา ธรรมชาติก็เลยได้ถ่ายลงให้เบิ่งนี่แหละครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า